Coming like a Hellcat.
โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแม่ทัพกองโจร Channel นะฮะ วันนี้เราจะมาสอนลง mod เกม Euro Truck Simulator 2 นะครับผมก็เป็น mod แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mod รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์อีซูซุอะไรแล้วแต่นะนะ ก็เอาเป็นว่ามาสอนลง mod ครับผมก็สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับผมก็คือ mod ครับใช่ใช่ถูกแล้ว mod ต้องมี mod โอเคแล้วก็จะหา mod กันเลย เราจะพิมพ์ไปว่า mod ETS 2 นะครับผม เอา อ่ะ enter เลยนะครับก็เข้าเว็บแรกก็ได้ เว็บไหนก็ได้ที่มันเป็น mod อะเพื่อนๆ อ่ะ Truck Mod ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ mod Isuzu เหรอ 1:40 ว้าว อ่ะโอเคผมเอาไป mod นี้เลยละกันนะครับผม ก็ วิธีนะครับผมก็กดดาวน์โหลดเลยครับก็ ก่อนอื่นนะเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆนะครับไปเช็คเวอร์ชันเกมของเพื่อนๆก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวเกมแท้จะสามารถดูเวอร์ชันได้นะครับผมก็มาที่ Steam แล้วก็มาที่คลังนะครับมาคลิกขวาที่ Euro Truck นะครับมาที่คุณสมบัตินะครับมาที่ beta อ่ะ ถ้าแปลว่าไม่มีก็คือจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับแต่ถ้าคลิกลงมานี่เห็นไหมเพื่อนๆก็จะมี1:40 1:39 38 37 36 35 34 33 32 31นะครับเรื่อยลงไปเรื่อยๆนะครับที่จะเป็นเวอร์ชันเก่าๆแล้วก็ล่างสุด ก็จะเป็น1:40นะครับอันนี้ก็คือเวอร์ชันใหม่อันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดเลยนะถ้าเพื่อนๆปรับเป็นไม่มีนะครับผมโอเคเมื่อเรารู้เวอร์ชันเกมของเราแล้วนะครับเราก็ไปหา mod อย่างอันเนี้ยเป็น1:40ใช่ไหม นะครับก็กดดาวน์โหลดเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นโฆษณามาขึ้นก็ปล่อยมันไปนะครับนี่นะครับก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าดาวน์โหลดก็ต้องรอมาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ดาวน์โหลด mod เสร็จแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะปิดหน้านี้ไปเลยนะครับ หรือใครจะคลิกอันเมื่อกี้ที่ แล้วคลิกขวาแล้วกดเปิดก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน ผมก็จะมาที่ My Computer นะครับ หรือ This PC นั่นแหละ แล้วก็จะมาที่หน้าดาวน์โหลด มันก็จะได้เป็นไฟล์ RAR นะครับผม นามสกุลเป็นไฟล์ RAR นะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ แตกไฟล์ แล้วก็แยกไฟล์ไปที่เนี่ยครับ Isuzu ก็รอเขาแตกไฟล์ เห็นไหมครับ จะได้มาเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ เพื่อนๆก็เข้ามา เห็นไหม พอเพื่อนๆแตกไฟล์แล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นไฟล์ SCS นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เกม ใช้อยู่นะครับผม ก็ โอเค เปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มาเปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับ ไปที่ Document มาที่ Euro Truck Simulator 2 Mod นะครับ แล้วก็ ลากทั้ง 2 อันลงมาใส่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ SCS นะครับ เหมือนอันที่อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับผม โอเค เมื่อเราลง mod เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าเกมนะครับผมเพื่อไปดูว่า mod ที่เราลงเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเกมหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันดับแรกที่เราต้องทำก็คือเอา mod ลงนะครับผมก็จะมาที่ Mod Manager นี้ก็ได้ หรือจะไปที่อันนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ อ่ะโอเค นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น mod ที่เราลงไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับผมก็จะเป็น Isuzu อะไรเนี่ย ผมก็อ่านไม่ออกนะ ก็ติ๊กลงไปนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องเรียงยังไงนะ ก็ติ๊กไปนั่นแหละ แล้วก็กด confirm นะครับผม แล้วก็กด continue game ได้เลย รอเกมสักครู่นะครับ อ่ะอันนี้เป็น mod ที่ผมซื้อมานะเพื่อนๆนะ โอเค แล้วก็ไปดูครับผมว่า mod เราเนี่ยอยู่หรือเปล่า นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็น Isuzu นะ10 ล้อนะครับ เป็นคัสซียาวโอ้ยาวมาก ยาวมาก โอ้ว้าวยาวเลยแหละ ถือว่าสวยงามนะเพื่อนนะก็ ไปดูครับว่ามีของตรงของแต่งอะไรบ้างให้เราแต่งอะไรเงี้ย อาจจะมีสปอยเลอร์มีอะไร อันนี้นี่น่าจะเป็นตัว 2 รุ่นตัวที่ 2 นะครับ ที่แบบว่าทาง Isuzu ปล่อยมา เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดอะ หัวแบบเนี้ยรุ่น 2อะกระจกเขาจะมาอยู่ด้านข้างนะครับผมเป็นตัวที่ 2อะเป็น gen 2อะเอาง่ายๆแล้วหลังจาก gen นี้ก็เป็นกระจกแบบข้างหน้านะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ อ๋อ อันนี้มันยื่นใช่ไหมเอาไม่เอาไม่สวย ใส่เป็นสปอยเลอร์แล้วกัน โอเค มีอะไรให้แต่งบ้าง โอ้โห อันนี้เยอะ อันนี้เยอะ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะเด้งไหม ไม่น่าเด้งหรอกทุกคน เขามีอะไรให้เราขนบ้างอ่ะ เขาไม่มีอะไรด้วยวะมันคืออะไรวะ เออช่างมันละกันนะทุกคน อ๋อ นี่เป็นบังฝุ่น นี่เป็นบังฝุ่น ใส่ ไฟท้ายมึงอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ โอ้โห <laughs> ไฟท้ายอย่างแจม มันต้องมานั่งใส่บังฝุ่นเองเนี่ยนะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย แล้วคืออะไรอ่ะ โอ้โห เออ เอาโอเคเพื่อนๆ <laughs> ก็แต่งประมาณนี้แล้วกัน ภายในไม่รู้จะแต่งอะไรอ่ะ โอ้โห พวงมาลัยโลโก้อีซูซุครับ พวงมาลัยวอลโว่ แจ่มแมว โอเค ก็เสร็จแล้วก็กด confirm กดอันเนี้ย เออ นั่นแหละ แล้วก็หากระดาษสักกระดาษหนึ่งว่างๆอะครับ ภายนี้ โอเค ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะย้ายตัวเราไปไว้กระดาษข้างล่าง อ๋อ มันวิ่งงานอยู่นี่หว่า เออ ผมลืม ผมต้องยกเลิกงานก่อน โอเค อันนี้จะเป็นน้องฮีโน่วิกเตอร์นะครับ โอ้ย แล้วทำไมม่านมัน bug อย่างนั้นวะนะ เดี๋ยวต้องไปเอาม่านออก นี่เป็นวิกเตอร์แบบแต่งสไตล์ limited นะทุกคน เออ ผมจะทำอะไรวะ อ๋อ เออ เนี่ย มัวแต่ชวนคุยอ่ะ ลืมเลย ไปที่รถคันนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ แค่นี้เราก็จะได้ mod มาเล่นแล้วนะครับ ใครที่มี mod นะ ก็มันจะมีไฟล์อีกประเภทหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีให้เราสอนหรือเปล่าก็เลย ขอเป็นอธิบายแทนแล้วกันนะครับผม คือไฟล์อีกประเภทหนึ่ง คือเขาจะมาเป็น RAR เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ ก็คือไฟล์ประเภทเนี้ย ถ้าเราแตกไฟล์นะครับผม มันจะได้แบบอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดก็ไม่รู้อ่ะ เป็นคือพอเพื่อนๆ double click ในโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์เข้าไปอ่ะ คือมันขึ้นเป็นโฟลเดอร์อีกเพียบเลย ใช่ไหม แบบขึ้นมาแบบเพียบไม่รู้จะเอาอันไหนลงหรืออะไรเงี้ย ถ้าเป็นกรณีนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะ ลากลงไปทั้ง RAR เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องแตกไฟล์นะครับผมก็คือลากลงอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็มาเช็คในเกมนะครับผม แต่ถ้าอันไหนแตกไฟล์แล้วเป็นไฟล์ SCS ก็ลากเป็น SCS ลงมานะครับ แต่ถ้าแตกไฟล์แล้วเป็นโฟลเดอร์อะไรก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดอะ ก็คือให้ลากเป็น RAR มาทั้งดุ้นเลยนะครับผม ก็จะเป็นวิธีการลง mod คร่าวๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแม่ทัพกองโจร Channel ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำอะไรนะครับผมก็ รอติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ